ท้จริงแล้วหมากยุงลายเป็นกระบวนท่า สำหรับการฝึกสัญชาตญาณหลิบ เมื่อลือผ่านขั้นที่หนึ่งของการฝึก ความเฉียบคมในการตอบสนองจะเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่า อย่างนั้นแหละอาเต๋ จำความรู้สึกนี้เอาไว้